กลัวว่าจะมีใครเขาเข้าใจผิดหรอ หรือว่ามี
ก็คือเมียดิเอ้ย ไม่ใช่คุณบ้าเหรอ นี่วันนี้เรามาเข้าเรื่องละครของเราเลยดีกว่าค่ะ ละครเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษนะคะ เป็นละครที่โรแมนติกสุดๆแล้วก็ดราม่าหนักมากๆเข้มข้นดูแล้วอินอิน
ใช่แล้วครับ โดยเฉพาะคู่ของเราสองคนครับ คุณหมอศตวรรษกับคุณอนุสนิยาที่เลิศสวย ใช่นะครับผมเพราะฉะนั้นดูแล้วฟินแน่ๆเลยครับไม่แน่นะครับคู่ JK อาจจะจิ้นสู้คู่ AK ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ไปดูสกู๊ปเบื้องหลังละครกันเลยครับ
ได้กันเลยค่ะ
ความแซ่บครบรสต้องยกให้ละครเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษของผู้จัดคนสวย แอนทองประสมแห่งค่ายทองเอนเตอร์เทนเมนต์ที่ผสมรวมทั้งโรแมนติกดราม่าเข้าด้วยกันอย่างกลมกล่อมเปรียบเหมือนอาหารไทยจานร้อนชวนชิมที่แฟนๆเตรียมช้อนส้อมรอลิ้มรสชาติความฟิน ไปกับคู่จิ้นคู่ใหม่เจมส์มาคิมเบอร์รี่ ในลุคสามีภรรยาคู่กัดเมื่อหนี้ 60 ล้านเป็นเหตุให้พระเอกเจมส์มา ในบทคุณหมอสัตวรรษผู้ชายธรรมดาธรรมดาหล่อเซอร์สาวกรี๊ดต้องลดศักดิ์ศรีมาแต่งงานใช้หนี้กับนางเอกคิมเบอร์รี่ ในบทคุณหนูอนุสนิยาไฮโซเป๊ะเวอร์ทายาทเจ้าสัวมหาเศรษฐี ที่ความรวยทำให้เธอห่างไกลจากรักแท้ ต้องมาหวั่นไหวกับสามีจำเป็น ที่สร้างความอบอุ่นให้หัวใจดวงน้อยๆอย่างบอกไม่ถูก อ้าวเป็นหมอรักษาโรคไตแต่ทำไมมาบรรเทาใจล่ะคะหมอเจมส์แต่ด้วยที่ขิดของทั้งคู่ก็เป็นมารขัดขวางความสุขซะเหลือเกินแฟนๆต้องส่งแรงเชียร์คู่นี้เขาหน่อยแล้วล่ะค่ะ
แม่เอ้ย ควายเรื่องหาอะไรมา ควาย
ดูหน้าน้องอันนะคะใส่กิ๊กเกอร์
ควาย
หัวขาว ดูน้องอันจะทำผมสีใหม่หมดสงกรานต์เป็นเทนขาว
กูบอกแล้วอย่าหลับให้ไปกินหมูย่าง ให้ไปกินหมูย่าง ไป ไปเลย คนอย่างฉันถูกโดนแน่โดนแน่ใครทำนะ ไอ้ หลักเร็ว หัว
คือสภาพนะคะน้องอัน น้องอันเมื่อเย็นเต้นที่ไฟแดง ไม่บ้าก็เกือบบ้า
กูบอกให้ไปกินหมูย่างหมูย่าง
บอกแล้วอย่าพลาดอย่าพลาดอย่าหลับ ไม่หลับก็ต้องแม่นอนด้วยกันให้หมด
โอ้ย ลุง
หมดสงกรานต์แล้วยังจะทำหัวขาวอีก โอ๊ยเอาไฟไหม้
ไม่
มัวแต่แกล้งคนอื่น